ว่านอนสอนง่าย
มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> อ้าว เดี๋ยวดูครับ โอ้คู่นี้นี่น่าคิดเลยน่าสนใจด้วยว่าจะจบตรงไหนยกไหนครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ กรรมการอารันนุชกลางนะครับให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกดอนชัยทาธิและปรวัตรแขกสินธรครับ
จะได้ดูคะแนนหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันไม่เคยเจอกันที่ไหนนะครับ อีสานฝ่ายแดงรุ่น
เอายกแรกครับเริ่มต้นขึ้นนะครับมุมแดงนี่แสนแสบครับน้ำเงินเพชรเกียรติศักดิ์ แหม เห็นน้ำเงินแล้วนึกถึงถั่วเขียวครับ
นึกว่านึกถึงแม่แม่เรียกแม่เลยเมื่อกี้นี้
เอา <laughs> เอา ซ้ายหน้าครับพยายามเตะพยายามเขี่ยครับ ภาพลวงตาหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ครับ ไม่ใช่ว่าเห็นหุ่นแล้วอุ่นใจนะครับเดี๋ยวดูครับ ถีบไว้ก่อนครับ
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำของศึกเพชรยินดีจริงๆนะจัดมวยสูงสูงยาวๆแบบนี้เจอกับมวยเตี้ยๆตันๆครับเดี๋ยวดูครับคู่นี้ มันน่าสนใจจริงครับดูครับยาวๆของรุ่นน้องครับ จากบุรีรัมย์ จะเล่นงานรุ่นพี่ที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของรูปร่างนะครับดูครับลุยเข้าไปครับเตะเจาะยางไปก่อนครับ เพชรเกียรติศักดิ์ แม่ลำนี่ค่อนข้างแน่นเลยบางทีโอ้โหขวาง้างน่ากลัวครับ ขยับเข้าไป ไม่มีปัญหา ให้ใกล้ครับสับเจาะยางไปก่อน
สอยล่างครับสอยล่างครับที่ฐานล่างครับพยายามเจาะครับเจอซ้ายครับเจอซ้ายยาวๆครับขวาก็มาครับแม่มาทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ขวา ยาวทั้งคู่เลยนะ ดูครับซ้ายก็ยาวขวาก็ยาวนี่ครับจะเข้าถึงหรือเปล่านะครับเป็นคำถาม
นี่ครับเตะเจาะล่างซะเลยครับ ถีบไว้ก่อนครับ เตะขวาเจาะมาครับ เพชรเกียรติศักดิ์แสนแสบก็เตะเจาะเหมือนกันครับ
ก็เกมยังตึงๆเลยครับเพชรเกียรติศักดิ์นี่ยังไม่เร่งอะไรครับแต่ว่าถ้ายืน จ้องคิดช้าทำช้าแบบนี้นี่ไม่ดีครับ เพราะว่าทางด้านของแสนแสบเองนี่แข้งซ้ายแข้งขวาที่แกเตะไม่หยุดครับเตะท่อนแขนด้วยอ้าวแล้วครับบาดมาแล้วครับฮุกซ้ายแล้วขวาโดนเฉียวๆแต่ก็ทำให้เสียวได้เหมือนกัน
ขวาเตะเจาะไปครับเพชรเกียรติศักดิ์ แสนแสบก็ออกหนักออกแรงเหมือนกันนะครับเตะขวาเจาะล่างครับนี่ครับซ้ายคืนครับพยายามออกให้หนักกว่าเลยครับ
โอ้ หมัดต้องมาให้เยอะกว่านี้เอา แม่สั้นกว่าพยายามจะโยนเข่ายัดเข้าไปแต่ว่าโดนยัดคืนมาเหมือนกันครับ เพชรเกียรติศักดิ์นี่จอมลงทุนอีกหนึ่งคนเอาขวาครับแม่ต่อยคว่ำไปลูกนี้
ตัวเล็กกว่าสั้นกว่าต้องลงทุนเลยครับ แหมแต่ชั่วโมงนี้ดูว่า ราคาน่าจะแพงครับลงทุนยากหน่อยเพราะว่าแสนแสบเองก็แหมโต้หนักๆตลอดนะครับ
โอ้ยุคแบบนี้ลงทุนมีความเสี่ยงครับลงทุนแล้วใช่ว่าจะกำไรทุกครั้งครับคุณเอก
อ้าวนี่ครับซ้ายคำแล้วขวาพยายามทิ้งไปเตะขวาครับดอกสุดท้ายครับแข้งของ
ครึ่งแสนมาแล้ว
เอาละต่อยละต่อยละเริ่มต่อยแบบหน้าสะบัดไปละ
อาฉีดมาหมัดก็มาเอาดูต่อยท้องอุ้ย พยายามจะดักฟันเหมือนกันนะแสนแสบนะ
50,000ครับเพชรเกียรติศักดิ์ครับท่องไว้ในใจครับ
แม่พออาชีพมาแบบนี้คุณเอกผมรู้สึกว่ามันอาจจะจบเร็วนะครับถ้าอาชีพมาแบบนี้จบเร็วแน่อุ้ยหมัดกับศอกบวกกันหน้าหวาดเสียว
มันเป็นยาแรงยาเร่งนะครับ ต่อยเขาไม่โดนเขาสวนกลับคืนมาก็มีโอกาสโดนเองเหมือนกันครับ
ขวาปลายหมัดโอ้ยโดนบวกศอกอีกแล้วดูดิ
นี่ครับ
มา
จังหวะต่อยนี่คือรอดักบวกศอกเลย
คือเสี่ยงครับการเดินเข้าทำการออกอาวุธของเพชรเกียรติศักดิ์เพราะว่าสั้นกว่าเยอะเลยแล้วอยู่ระดับความสูงที่เสียเปรียบมากๆครับ
เราจังหวะทำนี่แหมเปิดหน้าเปิดตาด้วยนะครับเจอแข้งอีกแล้วหนักๆเลยครับเพชรเกียรติศักดิ์
แสนแสบนี่สูงครับอยู่ในระยะที่มองเห็นนะครับและมีความเร็วยาวกว่าด้วยแบบนี้ครับแม่ซ้ายยาวๆซ้ายมาบวกศอกก็โดนดักแทงก็เข้ายังไงครับอย่าช็อตนะครับ
โอ้
แม่เดินเข้าทำแบบนี้นี่ทำไม่ได้พอโดนแล้วช็อตนี่ไปได้ง่ายๆโอ้โดนศอกอีกแล้วยังไงครับถอยคุยไปแล้วคุณเอกไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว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 
รอดไม่รอดอยู่ไม่อยู่เรียบร้อยเลยครับจบเกมจบเร็วจบยก2ครับ1นาที18วินาทียกที่2ครับแสนแสบ ภัทรสานนท์ยิมครับเอาชนะน็อกเพชรเกียรติศักดิ์อแสนศึกจากสปป.ลาวไปครับโอ้โห ดุมากๆครับอาชีพไม่มาครับแม่ก็เป็นเพชรแสนแสบเป็นทางด้านของแสนแสบครับ เอาชนะไปอย่างสวยหรูเลยครับแม่รอไปเลยวันนี้ เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งเลยครับที่ก้าวเข้ามาในรั้วของเพชรยินดีครับจับตาดูดีๆครับมาดูจังหวะปิดเกมนี่ดุมากๆครับ
จุกตั้งแต่น่าจะตั้งแต่จังหวะโดนเสียบแล้วครับดักเสียบก็จุกไปแล้ว แล้วมาเจอแข้งหนักๆเจอดักเสียบหนักๆเจอศอกครับโอ้โหวันนี้นึกอะไรได้แบบนั้นเลยครับ คือจะทำเขาก็จริงนะครับแต่ว่า ของเขายาวกว่าแม่นกว่าครับแล้วออกหนักเลยนะครับแสนแสบครับ จบยก2เลยครับคู่นี้ครับ
เคยเจอกันไหม?